ระวังนะอย่าไปอยู่ใกล้มันอันตรายนะแบบเนี้ย ร้านลาวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate สามปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ สิบห้า วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate หก และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ Something evil will happen มีบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเล่นในเซิร์ฟบีของผมกันดีกว่านะฮะผมก็เข้าไปเล่นสักเกมสองเกมแล้วเนี่ยท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าคล้ายๆกับภัยพิบัติเลยนะครับนะประมาณนั้น แต่ว่าเกมนี้จะค่อนข้างที่จะมีของให้เยอะหน่อยนะครับ Natural Disaster นะฮะ
Yes, sir.
อ่าอะไรนะ Invasion หลบ ยู เอฟ โอ Beam นะคนดู เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยแรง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 รอบนี้เป็น ยู เอฟ โอ นะฮะ รอบแรกระวังห้ามตายนะน้อง กินยาก่อนของมีใช้ได้นะน้อง ต้องหลบ beam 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 เขียวดูดใช่ปะ beam แดงนี่ลดเลือด มีใครอยู่แถวนี้วะเนี่ยอุ้ยอู้อู้ว้าวว้าวว้าวพี่ว่าอยู่สูงๆน่าจะรอดนะใช่ปะอะไรเป็ดสามารถโดดได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่ให้ของรางวัลอุ้ยอะไรนะอุ้ยมันจะอันนี้พี่แล้วเกือบรอดไปเดี๋ยวพี่ทิ้งของให้นะไม่โดนวะว้าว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 อย่าทีนี้รอเลยเฮ้ยโอเครอดอุ้ยเฮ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 ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเป็ดเป็ดเป็ดอีกวิเดียวเองน้องเองเอ้ยอีกนิดเดียวเองจะรอดอยู่แล้วอันนี้ร้านค้านะก็มาซื้อของได้นะท่านผู้ชมซึ่งของพวกนี้มีประโยชน์หมดเลยนะเห็นปะเกียร์อะไรเงี้ย emote ก็มาซื้อก็ได้นะแล้วแต่ฮะมารอบนี้เป็นเอาเหมือนเดิมเหรอ Keep moving and stay inside หมาและแมวโอ้อันนี้ไม่โหดนะภัยพิบัตินี้ไม่ค่อยโหดนะท่านผู้ชมจะเป็นแบบว่าหมาและแมวตกมาข้างล่างนะฮะโอ้ยเฮ้ยลุกโอ้โหขี้หมาว่ะดูโชว์ความคิวพี่น้องดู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  emote คิว <laughs> emote โคตรคิวอะนี่ไงคนดูบวกหนึ่งบวกสองบวกสามคูณหนึ่งไปสามมีอะไรเพิ่มมาปะทำไมมันเป็นอย่างนี้น่ะว่าแต่เฮลโอ้ไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกก่อนโอ้ระดับสี่ป่ะเจออีกูอิสนะน้องระวังนะตื้อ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 เฮ้ยทำอะไรระวังอย่าวางระเบิดนะ ระวังไฟลวกตูดนะน้อง <laughs> ลูกระเบิดมันเตะได้ไงคนดู เอ้า <laughs> ว้าว โอ้ยตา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 ยไปแล้วไปแล้ว อีโกเอส อุ้ยเอ็งไม่เตะใช่ไหม รอดอยู่ไฟ <laughs> อย่าไปไปใกล้ๆทิ้งระเบิดเลย <laughs> มันวางระเบิดกันเต็มเลย ว้าวเป็ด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  อุ้ย <laughs> หลอนเว้ยถ้ามีเป็ดอะคือรอดเว้ยคนดู ให้มีเลย <laughs> ให้มีเลยโยโยโย รอดเว้ย
Yes, sir.
เอ้ยเอ้ย
พี่จ๋าเต้นกับผมหน่อยพี่พี่จ๋าเต้นกับผมหน่อย
<laughs> อะไรวะโอ้ว้าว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 ฝนกด พี่ไปด้วยน้องไป
Hey yo, what the
<laughs> โอ้ โอ้ตายเลยโอ้ทีน้อง เฮ้ย เตะมันเตะได้นะเว้ยระวังนะเอกบังอาจโยนใส่พี่ใช่ไหมอ่ะพี่เอาคืนให้ไอ้น้อง นี่ไง เฮ้ยตายตายโอ้ไป ว้าวว้าวขอขอ พี่จะรอดแล้วพี่จะรอดแล้ว โอ้พี่รอดอยู่ โอเคพี่รอด พายุหิมะแมวกับหมา What the hell เฮ้ยอีโกอิส ไปแล้วจ้าอุ้ยหนาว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 โอ้โอ้โอ้ พวกเองจะทำลายล้างไงวะ ไปละมีแต่คนทำลายล้าง <laughs> ไม่มาจุดระเบิดเต็มเลยนะ โอ้โอ้โอ้ ระวังระวังตัวแข่งกันนั้น ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เฮ้ยจะจุดระเบิดกันทำไม โอ้ย โอ้ยพี่ไม่รู้พี่จะรอดป่ะนะน้องพี่แข่งโป๊กอยู่ อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น โอเครอดเว้ย ขอแบบมันเต็มแม็กได้ป่ะคนดูมันเต็มแม็กได้ป่ะ นี่ไง นี่แปดเต็มแล้วคนดู เป็นด่านปะกลายเป็นด่านแล้ว แลนสไลด์อะไรอ่ะอีเวนต์เหรอเฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นลูกบอล โอเคไม่มีเลยอ๋อ โอเคโอเคเกละเกละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวปาใส่พี่ทำไม นี่ไง โอ้ยเองรู้ปะถ้าพี่ไปเอาของตรงกลางพี่อาจจะได้ของดีเว้ย โอ้กาวิตี้คอยเอามาทำแปะแล้วนะไอ้ปาใส่ตรงไม้ไม่เห็น โอเคบ็อกซี่โคล่า มันจะปาใส่พี่ปะ <laughs> วุ้ย ของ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  ว้าว ว้าว แล้วมันส่องไม่ได้คนกำลังแข่งกันอยู่อะ เอาแล้วเมดมามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย เอาตาย ตายกันหมดเลยปะเนี่ย อ๋อมีรอดกันอยู่ Mercy Hospital อ่ะ มันจะแปดปะ Windy Day Lightning Fury แปดป่ะมันมีมากกว่านี้ป่ะคุณดู เราต้องอยู่ข้างในป่ะคนดู ข้างในก็ไม่รอดหรือเปล่า เออพี่อีโกอีสนะน้อง <laughs> เฮ้ย เอา ว้าวอุ้ยอุ้ยสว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 ยเลยสวยเลยไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว มันกลางตัวไม่ทันน่ะไม่โดนพายุแล้วแม่งตายทุกตีเลยอ่ะ นี่ชี้นิ้วเลยชี้นิ้วเลย เอาอะไรวะ สึนามิแล้วก็คิวบอทโอ้ชิตตอนนี้ค่อนข้างที่จะตรึงนะอืมอืม ระวังคิวบอทมันยิงใส่เรานะ แล้วก็สึนามิด้วยเอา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 นี่โมงเลย ว้ายแล้วระเบิดระเบิดกันทำไม โอเครอดอยู่ ก็ต้องอุ้ย อุ้ย อุ้ยใครไปปาระเบิดใส่พี่วะ ยังไม่ถือ อุ้ยเราต้องระวังอันนี้อีกอะ ดึงพี่ทำไม ระวังมันยิงใส่ตูดนะ no ถือเป็ดถือเป็ด อ้าวตาย อ้าวทุกคนตาย โอ้ยยากหายากเลยนะทุกคนตาย จริงด้วยฝนกดแล้วน้ำขึ้น ฮิวสู้ไหวไหม เฮ้ยระเบิดโอ้มันไม่ฮิวกูเลยตุ๊กตาชั่ว <laughs> นึกว่ามึงจะฮิวกู เอ้ยเอาว่ะด่านใหม่มาละ Go to high ground อ๋อโอเคน้ำขึ้น <laughs> เฮ้ยใครมาเตะ
พี่โดมเล่นแน่พี่โดมเล่นแน่
มา นี่ไงเตะคืน ว้ายเป็ดเป็ดเป็ดไต่เป็ดไต่เป็ด ว้าว <laughs> ตายเลย
ตลกว่ะเมื่อกี้อ่ะโคตรตลกเลย
เมื่อกี้แม่งจะรอดอยู่แล้ว <laughs> แม่งใครใครตั้งชื่อว่ากูนมาสเตอร์วะ Stay warm and inside โอเคพายุหิมะสองไม่น่ายากเท่าไหร่โอ้ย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 ไอ้จะแข็ง เฮ้ยพวกเอ็งหยุดจุดระเบิดดิพวกเอ็งไม่รักกันเหรอ แม่งพวกจะจุดไหนกู นี่ไง ว้าย Yes. Oh no แข็งก็มันจะก้าวมันต้องอยู่อบอุ่นโอ้แข็งโอ้ อุ้ย ต้องกอดต้นไม้คนดู ไม่งั้นแข็งเว้ยคนดู โอ้ยต้นไม้ช่างอุ่นเหลือเกิน <laughs> ล่วงไปสองคนรอดได้ไงไม่รู้อยู่อะไรก็ได้ครับบังหัวและไอ้ของที่มันตกใส่หัวมันตกแรงนะเว้ย แบบ ใช่ไหม Starfall โอ้ดาวตก อุ้ย อืมเจ็บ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  ว้าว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 โอเคได้อยู่อย่ามานะโอ้ยไปไกล เกดาว เฮ้ย พี่เห็นพายติดระเบิด อุ้ย สิวิเอ้ยรอดชิวไม่ค่อยโหด
I love you.
Yes sir เฮ้ยมาเอาว่ะ on the heights นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยชั่วชั่วชั่ว ชั่วชั่วเอาว่ะเข้ามาแล้วโอ้ยอย่าไปยุ่งกับกู อย่ามาแทงกู เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย เราไปแล้ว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  มีคนตามมาแน่นอนเลยว่ะ ไปได้ไหม warp ไปนะโอ้ warp ได้อยู่ warp ได้ warp ได้ มันมัน dash ได้ป่าวะมันมี Excalibur ไงวะอุ้ยวงบีบวงบีบวงบีบ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ละ โอ้เอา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  stamina หมด ตายหัววงนะอ้าวโอ้โหคุณดูสิผมมีเนี่ยตัวเนี้ยหลาย Robux นะเนี่ยตัวเนี้ยเฮ้ยด่านรถไฟ โอเค เราไปเป็นสิ่งรถไฟกันดีกว่า มันเกาะไม่ได้วะมันได้แค่อันเนี้ย อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อคิวบอทคิวบอท เฮ้ยระวังพี่โดนเลเซอร์ว้าวว้าว มันจะลากป่าวะ โอเคไม่ลาก เฮ้ยทำระวังอะไร นี่ไงว่าละพาย พายแอปเปิลสุดโหด โอ้ยหว่าแล้วต้องโดน โอ้โอ้ไฟลวกตุด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูเห็นปะเลเซอร์มันมารอบทิศรอบทางเลยคนดู แล้วก็ระวังตกรถไฟด้วย ได้อยู่ได้อยู่ เทียบระเบิดแล้วเตะแล้วเว้ยอุ้ยอะไรอ่ะ โดนได้ไงวะโดนได้ไงวะอ๋อโดน โดนบอทยิงเฮ้ยรอดว่ะรอดจากคิวบอทครั้งแรกนะเนี่ย ปกติไม่อยู่นานขนาดนี้ หล่อเลยพี่น้อง yes เอารอดกันสองคน นิวเคลียร์ฮะอะไรวะ ไฟ และยังจะเป็นฝนกรดอีก The hell หนาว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  ไฟชี้ตายขอก่อนนะ อ้าว เอาตาย เฮ้ยโห นี่ขนาดแบบขี้กากนะเท่าไหร่นะสองเองเหรอ What the hell จับเท้าหน่อย โอ้ยเขาบอกให้กัดนี่ อีวิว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  โอ้ย หลาย Robux เลยน้องใส่โค้ดเนี่ยไม่ไม่ใช่กิน Robux ใส่โค้ดแล้ว Laser rain the fuck หนึ่งเราจะรอดไปเนี่ยหนึ่งเนี่ย อ๋อมาจากข้างบน เฮ้ย <laughs> มันมี damage รอบๆเลยนะเว้ย เอ โอ อี อะไรเงี้ย เอ้า <laughs> ตายเลยโดดมาหาพี่พวกเองเลือดก็เกือบครึ่งหลอดแล้วไอ้น้อง เฮ้ยมา <laughs> ระวังไว้นะน้อง ทำไมปลาพายวะ โอ้ โอ้ เรียบร้อย คนละเมตรอีกสองวิ บุ่ม <laughs> เฮ้ยมันรอดได้ไงวะอุ้ย ชิบเป่งละ <laughs> ระวังนะอย่าไปอยู่ใกล้มันอันตรายนะแบบเนี้ย โอ้โห แม่นนะคนแม่นเลย ดูดิมันเป็น sniper นะคนดู เออพี่รู้พี่รู้พี่อยากเห็นมันเฉยๆ อุ้ยมันเล็งพี่ นี่ไงอ่าทับเองเลยเองให้เลย
I love you.
โอเคยังรอดอยู่อุ้ยพวกเอง อุ้ยหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนวะโอเค
I love you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่ใช่เล็ง อืม อืม ให้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอย่านะ อย่านะ sniper อุ้ยตรงไหนตรงไหน โอ้ยโอเครอดอยู่ เมื่อกี้เกือบโดนหัว โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ไม่เห็น เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โห โอ้ โหเฮ้ยทำไมมันเล็งพี่วะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมาว่ะโอ้ เอาว่ะขอเฮ้ยโอ้โห <laughs> Miner Sweeper เหรอ อ่ามีใครเล่นเกมนี้เป็นบ้างอะคนดู อืมฮึ อืมฮึ
พี่เก่งพี่พี่เหยียบอันนี้พี่พี่เหยียบอันนี้เชื่อผมไม่โดนไม่โดนเชื่อผมอันนี้ไม่โดน
เอ็งเหยียบดิเอ็งเหยียบดิ
ผมลองแล้วพี่ผมลองแล้วหนึ่งตรงนั้นอ่ะ
อ่าเอ็งก็เหยียบก็เหยียบดิ
ลองเหยียบดูพี่ลองเหยียบดู
เอาวะมันมีของอยู่นะ มันระเบิดหมดเลย ไอ้เหยียบระเบิด ถ้าเราไม่เล่นมันก็ตายอยู่ดีแหละใช่พี่ โอ้ล่มเลย เอ็งต้องเล่นนะเอ็งต้องช่วยกันคิดนะ ว่าไหนแบบอันเนี้ย อย่าอย่ากระโดดมั่ว ค่อยๆคิด คือมันตัวรอบๆมันมีกี่ลูกอ๋อโอเค รอบๆ เฮ้ย อันนี้ก็มีหนึ่งลูกใช่ไหมเลขคือรอบตัวมันมีกี่ลูกอ่ะอันนี้หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ เฮ้ยอันนี้ไปได้ นี่ไปได้ เอาตายแล้วตายอีกโอ้ตายรอบเดียวก็พอแล้วพี่ นี่อะไรอ่ะ ลดลงวะสี่เองเหรอ โอ้เชิดไม่ใช่ละอันนี้
I greatly dislike you.
โอ้
I love you.
นี่เหรอเหรอ ตึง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  <laughs> ตึงตึงไอ้สองคนเมื่อกี้ ว่าแต่จะเตะลูกระเบิดใส่ทำขี้แตกไงในชีวิตจริงนี่ขี้หลุดออกมาแล้วน้อง มาแล้วป่ะ อันนี้มีชื่อว่าสปริปเล่นกับคนอื่นได้ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าดึงพี่นะน้อง นี่ไงวรเมธ
I love you.
โอ้เอ้ยมันมีตัดด้วยเหรอเนี่ยไอ้หอกเนี่ยเอาชุบป๊อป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 เฮ้ยเฮ้ยชุบป๊อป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  เฮ้ยพี่เห็นระเบิด เฮ้ยชุบป๊อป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 เฮ้ยมันจะเตะเหรอเอาอีโกอีสอย่างงี้พี่ ไม่โดนวะเตะเอาเราไม่เตะเป็นเปล่า ก็อีหลบไปด้วย วอลเมดพี่มีอะไรมาให้ พี่มีหมีมาให้ด้วยวอลเมดอยากได้หมีพี่แบบเห็นมีดูมาเห็นมีดูมา โอ้ยไม่โดนได้ไง อุ๊ยว้าวว้าว มันได้ไง เป็นระเบิดมาก่อหัวเลย โอ้มันรอดอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับโดนระเบิดอัดหัวครับ
เนี่ย ใครโดนทับอ่ะ ต้องมองบนตลอดเลยอ่ะ อย่านะวันละแม่อย่ามาตรงนี้ โอ้ ขี้แตกเลย เดินเดินแบบพี่เอาโค้กเปล่าเอาโค้กเลยพี่ เฮ้ยอะไรวะ เกือบไปแล้ว เฮ้ยเกือบไปแล้วก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ something evil will happen นะครับบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะก็เป็นไงสนุกไหมสนุกนะครับเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นนี่อย่างมันเลยนะฮะ พี วี พี นี่อย่างตรึงนะฮะแถมมีอีเวนต์แบบ Special Round ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO บ๊ายบายจ้ะ